สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะบล็อกนะครับ เป็น unbox นะบล็อกไอมันชื่ออะไรนะ Justice Hunter ครับ เป็นคนสุดท้ายในประเทศไทยแล้วเพราะว่าคนที่เขาแกะเขาน่าจะแกะไปไกลหมดแล้วแหละ อันนี้ก็ได้มาทีหลังครับ เพราะว่าวันที่บล็อกมันออกวันแรกอะวันนั้นอะไปสะพานเหล็กใช่ไปนั่งเล่นการ์ดกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ ไปถึงที่นู่นอะสักบ่ายโมงกว่าๆมันก็กะว่าเวลาเหลือๆมั้งยังไงบล็อกก็เยอะแยะใช่ไหมล่ะก็เลยขึ้นมานั่งเล่นกับเพื่อน พอเล่นไปเรื่อยปุ๊บเพลินจัดครับลงมาอีกทีก็สี่โมงกว่าแล้วแล้วมาถามน้องว่าพี่เอาบล็อกนึงบอกว่าหมดไปแล้วก็เลยแบบ ค่อนข้างไอ้นี่นิดนึงนะแต่ว่าจะโทษใครก็ไม่ได้ครับเพลินเองนะถ้าเกิดซื้อตั้งแต่แรกก็ได้ของตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายก็ได้มานะเพราะว่าเหมือนเพื่อนเขาจะสั่งมาขายนั่นแหละ และบอกว่าลูกค้ามันบิดนะเขาก็เลยแบบเออจะแกะเองก็ใช่เรื่องนะสุดท้ายเขาก็มาถามว่าจะเอาหรือเปล่าเพราะว่านั้นเนี่ยก็บ่นๆให้ฟังแหละว่าไม่น่าเพลินเลยนะไม่งั้นก็ได้ของมาเปิดแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบเออขายต่อมาในราคาน่าจะราคาปกตินะมั้งเพื่อนๆกันเนาะก็กลายเป็นว่าสุดท้ายครับก็จะได้เปิดมาหนึ่งบล็อกเนาะแต่ว่าเปิดตอนนี้มันก็อาจจะไม่ได้สายก็ได้เพราะว่าเท่าที่ดูในกลุ่มเหมือนหลายๆคนอ่ะเขาจะ ได้ของไม่ครบกันเยอะนะเพราะว่าเหมือนว่า rate มันแปลกๆด้วยบล็อกเนี้ยเหมือนว่า secret อ่ะมันจะไม่ออกทุกบล็อกครับซึ่งถ้าเป็นพวกไอ้มันชื่อบล็อกอะไรลืมอีกแล้วเนี่ยไอ้ deck build ครับ deck build ปกติมันจะให้ secret บล็อกละใบมาแต่เหมือนวันนี้มันจะไม่ได้ทุกใบเนาะแล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้ครับยัมมี่เนี่ยเก่งนะแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์สุดๆคือไอ้มังกรเนี่ยครับเก่งยิ่งกว่ายัมมี่นะกลายเป็นว่ายัมมี่อ่ะที่เขาเก่งว่าแบบเป็น deck กับ top tier ใช่ปะกลายเป็น deck กับ tier รองๆลงมานิดนึงนะกลายเป็นมังกรเนี่ยเก่งกว่ามากๆนะเพราะงั้นถ้าเกิดเราเปิดเจอมังกรตัวหน้ากล่องเนี่ยมันจะหลายตังค์อยู่นะและถ้าเกิดเจอผู้หญิงเนี่ยมันก็น่าจะพอได้ถ้าเกิดให้ดีครับได้ secret เป็นแก๊งเนี่ยยังไงก็น่าจะคืนทุนแบบเพราะนี่มันได้มาเท่าไหร่ได้มาแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบหรืออะไรนี่แหละมั้ง ก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าเหมือนยัมมี่เนี่ยคนเขาจะมีเยอะนะที่ต้องการจริงคือมังกรมากกว่านะส่วน เคนายก็ เท่าที่ดูครับคิดว่าน่าจะต้องรออีกนิดนึงนะเพราะว่า วิธีเล่นมันขึ้นกับฝ่ายตรงข้ามด้วยใช่ไหมเพราะงั้นมันต้องรอให้แบบ list มันนิ่งกว่านี้ครับหรือว่ารอของเสริมในบล็อกถัดไปนะเพราะว่าไอ้พวก deck ที่อยู่ใน deck build เนี่ยส่วนใหญ่ครับมันจะได้ของเสริมอีกสักใบสองใบจากในบล็อกถัดไปนะก็เลยต้องรอดูครับว่ามันจะให้อะไรมาเนาะเพราะงั้นตัวนี้เรามีบล็อกเดียวครับบล็อกเดียวก็บล็อกเดียวนะเราก็แกะกันแบบไวๆครับก่อนลุ้นเอาให้ได้ secret ก่อนขั้นแรกแต่ถ้าเกิดได้เป็น prismatic นี่ก็สุดยอดนะอันนี้ ก็เปิดคนสุดท้ายครับก็ก็เป็นของถูกลิขสิทธิ์นะไม่ได้หิ้วมาอะไรแต่อย่างใดนะก็เพราะงั้นเดี๋ยวก็กรีดเลยกรีดให้มันสวยๆทางไหนดี กรีดข้างหน้าแล้วกันเนาะ กรีดแชบ ไม่มีกรรไกรนะกรรไกรไม่รู้หายไปไหน ออกไหม เหนียวนะเหมือนจะได้มีทีเด็ดเหมือนจะสักมาดี โอเค ครับ ไม่ได้เปิดบล็อกนานมากๆนะเพราะว่าช่วงหลังๆครับอย่างที่บอกให้ฟังอะว่าไอ้บล็อกยูกิเนี่ยมันหมดเร็วมากๆนะไม่รู้มันขายดีหรือว่าเขาเอาเข้ามาน้อยนะเพราะว่าเท่าที่ไปดูอะคนเล่นมันก็ไม่ได้เยอะขึ้นนะมันก็เดิมๆนะแต่ว่าของหมดเร็วมาก จะว่าเพราะไปถามที่โมเดิร์นเนี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนว่าแบบพวกพ่อค้าเขาสั่งมาซื้อกันสั่งมาเปิดกันเยอะ ก็สงสัยว่าเอ้าคนเล่นมันก็ไม่ได้เยอะขึ้นนี่หว่า แล้วเขาจะมาเปิดไปขายอุ้ยทำไมซองมาสั้นๆอันนี้ต้องเก่งแน่ๆเลยซองพับนี่ความรู้เก่านะความเชื่อเก่าๆครับ ถ้าเกิดซองไหนแบบที่เป็นยับหรือเป็นอะไรครับ มันต้องมีแบบมีทีเด็ดสุดๆไปเลยนะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้ก่อน กี่กี่ซองลืมไปละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสิบห้านะสิบห้าซองไม่ได้ดูของใครนะว่ามันมีแบบไอ้นี่เท่าไหร่กันแน่เพราะงั้นเดี๋ยวเราด้วยเลย เอาแบบพิมาติกไหมถ้าเกิดพิมาติกนี่เพื่อนต้องโกรธแน่ๆนะเพราะว่าตอนจะเปิดก็ถามแล้วว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าเขาบอกเออไม่เปิดเราให้เอ็มเปิดดีกว่าก็โอเคได้ กรรไกรก็ไม่มีเนาะมีแต่มีด ใบแรกมันจะฟอยล์หรือเปล่า ไอ้นี่คือไอ้ที่ว่าตีแล้วมันกระจายนี่ใช่ไหมถ้ามันอยู่ในโซนจะไม่ถูกทำลายอ่ะอันนี้เป็นมาโคชินเนาะ อันนี้ของ ไอ้นี่ใช่ไหมของอะไรอ่ะเคนายพอไปคู่นี้เห็นว่าคู่นี้เก่งมากๆนะ เก่งแบบเกินไปเลยแต่ว่าเหมือนว่า deck มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับมันก็ยังไม่ค่อยเก่งนะ ไอ้นี่คือใครห้าดาวไม่ได้กับเคนายนะแล้วก็ฟ้าบไอ้นี่มังกรดินนะมังกรดินเป็นเคลือบนะไอ้นี่เหมือนว่าถ้าเกิด ตกหลุมจากการฟิวชั่นแบบจะได้ยิงมอนตัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่อนข้างเก่งนะแต่ตอนแรกคิดว่าจะใส่ตัวนี้เยอะๆใช่แต่พอไปดูที่เขาเล่นกันอ่ะกลายเป็นเขาใส่เป็นมาหนองน้ำหรืออะไรกันมากกว่านะไม่ค่อยได้เล่นตัวพวกนี้พวกนี้ใส่แค่ตัวเดียวมั้งมีผู้หญิงอะใส่เต็มใส่สามนะที่เขาเล่นเล่นกัน ไปต่อเลยสองที่สองแล้วโอ้ยนี่เหรอ ซ้ำมาเนี่ย ปั๊บ อันนี้เคนายผู้ชายผมไม่ได้ดูผมนึกว่าใบนี้เป็นฟอยล์นะใบนี้ไม่ใบนี้เก่งนะแบบแปะปุ๊บแล้วก็ search ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้นี่นี่เก่ามากๆนะปั๊บปั๊บปั๊บ เอามือเครื่องมันจะทุกทุกซองอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็น feel ของยัมมี่นะยัมมี่ยังไม่ไปดูเลยว่าเล่นยังไงนะแต่ว่าเท่าที่ดูมันก็เป็นแบบ synchro ใช่ไหม synchro link เนี้ยลงแบบยกชุบนู่นนี่นั่นนะวิธีเล่นน่าจะน่ารำคาญประมาณหนึ่งก็ไม่น่าใช่ทางเท่าไหร่อันนี้เป็นมังกรตัวหนึ่ง นี่เป็นกับดักนะ ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดมาฟิวชั่นมันจะเอาพวกเวทกับดักมาเซตต่อได้ใช่ไหมถ้าเป็นตัวคนนะ ครับ นี่เป็น normal เหรอ นี่นี่คนนี้คนนี้ คนนี้ที่แบบเป็นทีเด็ดช่วงนี้นะที่เขาเล่นกับไอ้ค้อนใช่ไหมค้อนโยเนียสเปรย์ค้อนโยเนียขึ้นบอร์ดอีกฝ่ายแล้วก็ห้ามเล่นเลยใช่ไหม คนเราก็สรรหา combo นะแต่ว่าต่อให้มันมี combo อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังแรงไม่เท่าพวก ไอ้ dragon tail นะ dragon tail กับยัมมี่อ่ะเพราะมันน่าจะง่ายกว่า อย่างว่าครับเคนายมันโอ้นี่อันนี้แบบบิดๆนะ น่าจะเป็น foil foil สักทีเหอะเปิดมันเยอะแยะไม่ฟอยล์ที แสงมีดาวด้วยปั๊บยัมมี่นะเพราะตัวนี้ตัวนี้น่าจะเก่งสุดป่ะ ตัวนี้เหมือนจะเก่งกว่าเพื่อนนะเท่าที่ฟังฟังเขาคุยคุยมาโอ้แสงสะท้อนเอาไว้นี่แล้วกัน อ่ะคนนี้เอาไว้ตรงนี้ ยัมมี่ช่วย แต่ต้องได้ secret นะถึงจะพอได้ลุ้นรอดถ้าเกิดไม่ได้ secret น่าจะระเบิดไปได้ ครับ ดักไอยามี่กลายเป็นว่าตัว synchro ยามี่มันเป็น เป็น normal หมดเลยป่ะมีแค่อีกตัวหนึ่งที่เป็น วันนี้ตกมาพร้อมๆกัน เคนาย ไปต่อสองที่ห้าไปเรื่อยๆ นี่ไม่ได้เนี่ยไม่ ยังไม่ได้ของ dragon tail ที่เป็นตัวคนเลยนะ dragon tail ได้ตัวมังกรไอ้นี่ชุบหนึ่งดาวเนาะ ไอ้ตัวผู้หญิงตอนแรกนึกว่าตัวนี้จะเป็นซูเปอร์สิเพราะแบบ มันน่าจะมีซูเปอร์หลายตัวใช่แล้วตัวยืนน่าจะเป็นซูเปอร์จะเป็นตัวเล่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็น normal นะ อันนี้เวทนะมารัวๆครับเป็นซอเคนาย ริปเปอร์ครับตัวหัวหน้านะนี่แน่ ตัวนี้สวยนะสวยมากๆเลยถ้าเกิดว่าสุดท้ายเขาหาจุดลงตัวได้แล้วมันเก่งประมาณนึงน่าจะพอได้นะ ตัวสวยๆเหมือนกับน่าเล่นประมาณนึงแหละเล่นแล้วจะจิตใจฟูฟ่อง เลยต่อครับยาวๆนี่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยนี่ละไอ้นี่ชอบมาใบแรกนะ ไปเลยแล้วก็เคนายผู้ชายไอ้นี่ครบแล้ว คนนี้แล้วก็ ฟิวชั่น น้ำ อ๋อนี่ตัวนี้ตัวนี้เหมือนตัวที่เล่นก่อนป่ะเล่นตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่นตัวใหญ่อะไรแบบนี้มั้ง กลายว่าธีมนี้เก่งมากๆนะเป็นแบบเล่น turn ศูนย์นะเหมือน เหมือนทีละเมนสมัยก่อนแต่ว่าทีละเมนมันต้องใช้อันนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบเป็นตัวผู้หญิงอะแล้วก็ฟิวชั่นได้เลยอะไรอย่างนี้น่าจะพอได้อยู่ นี่กับดักอุ้ย ทำไมมันแปลกๆจับแล้วรู้สึกแปลกๆนะ กับดักอ่ะน้องผู้หญิงคนนี้ นี่มาคู่กันตลอดนะเมื่อกี้ก็มาคู่กัน นี่คือใครอะโอพาร์ตป่ะ น่าจะใช่นะโอพาร์ต ไฟ อ๋อนี่ตัวนี้เคลือบ กลายเป็นว่าเซตแพงมากนะเพราะวันแรกเนี้ยตอนแรกตั้งใจว่าจะเล่น dragon tail ใช่ไหมเห็นมัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ยัมมี่อ่ะยัมมี่ สามพัน และเคนายก็พันกว่ามีมาใบแรกแล้ว แล้วก็ว่าจะซื้อแต่ว่าไม่รู้ลีลาอะไรนะก็พอไม่ซื้อพอลืมซื้อปุ๊บวันถัดมาปุ๊บแม่งกลายเป็นแบบ สี่พันห้าร้อย อะไรเงี้ยโหแบบบ้าบอนะ อันนี้มีแผนที่ให้ด้วยแผนที่ search ศูนย์ศูนย์ใครศูนย์ศูนย์นะอ๋อยัมมี่ศูนย์นะ ไอตัวหมา ไอ้คือตัวที่เขาเล่นกันไหมหรืออ๋อไม่ใช่เป็นตัวดาวเยอะนะตัวที่เล่นเป็นตัวดาวเยอะ อันนี้มืด สาม เอามังกร น่าเสียดายนะน่าเป็นตัวผู้หญิงนี่สามใบละ ไอ้เหมือนเขาจะได้กันเยอะนะที่ขาดจริงๆเป็นตัวผู้หญิงกับตัวฟิวชั่นตัวใหญ่มากกว่านะที่เขาหากัน แต่อย่างที่เคดา พิมาติกว่ะ ไอ้ตัวตัวธรรมดานะ ปั๊บ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกคู่นี้กันนะไอ้เชนใช่ไหมตกหลุมปุ๊บแล้วก็ search fusion นู่นนั่นเล่นต่อนะ อันนี้ก็เป็น มีมาคู่กันไม่มีกี่แบบเนี่ย จำไม่ได้กันดูอีกใบก่อน ครับเวทเคลือบมาโคชินนะ จำไม่ได้มีกี่แบบนะน่าจะสามแบบไปแล้วก็รวมตัวฟอย ใช่ไหม นี่นี่อ๋อมีรวมตัวนั้นก็เป็นสี่ตัวเนาะ ก็เยอะเอาเรื่องนะอันนี้เก็บ ไปไปต่อนี่เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนาะ แต่บล็อกเดียวก็อย่างนี้แหละได้แค่บล็อกเดียวจะไปเปิดเยอะก็ใช้เรื่องนะเพราะว่าบล็อกพวกเนี้ยเปิดไปมันก็เล่นไม่ได้เพราะเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังไหมที่ว่าเคยเปิดสักบล็อกหนึ่งอ่ะเปิดแล้วมันเปิดไปหกบล็อกมันยังได้ไม่ครบเลยอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้บล็อกบล็อกถูกนะอันเนี้ยเพราะเหมือนเมื่อก่อนมันจะพันกว่าบาทมั้งตอนนี้เหลือแปดร้อยก็ถือว่าพอใช้ได้ นี่หลบหลบแลหลบฟอยล์หายละนี่เปิดมาจะหมดเลยอ่ะได้แค่ สามฟอยล์เลยจะเชื่อไอ้นี่ก็กลายเป็นสามัญเลยนะของ deck มังกรใช่ไหมเมื่อก่อนไม่มีใครสนใจนะไม่มีใครเหลียวแลเลยคนเนี้ย นี่อีกแล้ว แสงโอดาวอีกแล้วยามี่อ่ะไอ้นี่ตัวเนี่ย ปั๊บ คนนี้อ่ะคนนี้เหมือนจะไม่ค่อยเก่งปะ ไม่แน่ใจนะ ไม่เป็นไรเรายังไปยังมีเหลือต่อ ลุยต่อยาวๆ ปั๊บอันนี้เป็น normal แผนที่นะ แผนที่เมื่อก่อนเป็นซูเปอร์ป่ะกัดจริงจำไม่ได้นะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นตัวพลังพวกนี้เท่าไหร่ อันนี้หมา แล้วก็ตัวนี้ ลิงก์มาแล้ว secret ปะเนี่ย อ๋อไอตัวลิงก์ของไอ้นี่อะโอกาสไปได้ได้ยัมมี่เยอะมากๆนะ ยัมมี่นี่มาเก็บครบทุกหน้าเนี่ย ultra หนึ่งซูเปอร์สี่เหรอ ไม่น้อยไปหน่อยปะ มันน่าจะ ultra ห้าไหมเฮ้ยซูเปอร์ห้า ultra หนึ่ง น่าจะพอได้นะกลายเป็นว่ายัมมี่อย่างเยอะเลย ไม่ได้คิดจะเล่นยัมมี่ด้วย แต่ว่าบล็อกเดียวมันเล่นอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เป็นรู้เลยมากนี่มังกรนี่กับดัก ผมไม่ได้ตัวของไอ้นี่เลยอะ ไม่ได้ตัวของ dragon tail ได้แค่คนนี้อยากได้แบบ ตัวผู้ชายผู้หญิงบ้างเนาะ ปั๊บ โอเคนาย อ๋อกลายเป็นว่าคนนี้เป็นซูเปอร์เนาะ ไอตัวที่เป็นริปเปอร์นี่ไม่ใช่ซูเปอร์นะกลายเป็นว่าคนนี้แล้วถ้าเกิดคนนี้เป็นซูเปอร์แปลว่าเพื่อนมันอีกคนเนี่ยเป็นซูเปอร์นะต้องไปดูว่าแต่ละตีมมันมี ซูเปอร์กี่แบบนะน่าจะอย่างแบบซูเปอร์สาม ultra หนึ่งป่ะหรือว่าซูเปอร์สี่ ultra หนึ่งอุ้ยซองนี้เหนียวเว้ย ตอนนี้มาถึงซองบิดๆแล้วนี่มา นี่แหละ prismatic เบิ้ลเบิ้ล แบบเป็นบล็อก error มาสองใบ ไปเลยไปเรื่อยๆได้แต่พวกเวทพวกนี้เนาะ ปั๊บออกเคลือบ พวกแผนที่ ตอนสุดท้ายแล้ว วันนี้มันเหนียวจริงๆนะ เหนียวไปทางนั้นอ่ะเหมือนลงของไว้แต่ไม่มีของ โอ้ถ้าจะแปลกนะสวยจะมีแค่นี้มั้ง น่าจะมีแค่หกใบแต่หกใบก็น่าจะเยอะแล้วป่ะ สุดท้าย นี่คืออะไร ปั๊บ เฮ้ย secret นะเนี่ยอ๋อแต่ไปเคนายอ่ะ โอ้ secret ทั้งที เฮ้ย อ้าวตัวนี้เป็น secret กลายเป็นว่า ตัวเล่นเหรอเนี่ยมาจาก normal เลยเนี่ยถ้างั้นโอ้กลายเป็นว่า deck secret แพงมากนะถ้าเป็นแบบพวกเนี้ยถ้าจะเล่น secret อ่ะ โอ้เอาเรื่อง แล้วตัวนี้มันเป็นตัวเล่นไหม เนี่ยเป็น normal นะ normal กับ secret อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวดูผลประกอบการดีกว่า ไม่แน่ใจนะว่าใบ secret มันเป็นแถมหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้มันหกใบใช่ไหมแล้วก็ปกติถ้าเกิดมันแล้วแต่บล็อกมามันมีช่วงหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดไม่มี secret อ่ะมันจะมีแค่นี้เลยถ้ามี secret มันจะเป็นเสียบ secret แถมอะไรเงี้ย ก็ถ้าถ้ามันแถมก็ถือว่าคุ้มใช้ได้นะอันนี้ก็เป็นยัมมี่นะยัมมี่มาครบเลย ถ้างั้นแปลว่ามันมีแค่สามใบไหม แล้วนี่เคนายก็มีนี่นี่แล้วก็ตัวหมาป่าปะ สวยเป็นตัวแถมนะ ตอนนี้ก็สวยใช้ได้เหมือนกันเนี่ยคนเนี้ย ถ้าเป็นตัวเล่นง่ายจะดีนะแต่ถ้าเกิดเก่งๆน่าจะใช้ได้อยู่ แล้วก็มากอตัวนี้ตัวนี้ออกมาทีหลังนะน่าจะใช้ได้อยู่ ก็ คุ้มไหม แปดร้อยห้าสิบต้องไปดูนะว่าเนี้ยแพงหรือเปล่านะเพราะว่ามันมาแทน normal ใช่ไหมถ้าเกิดคนเล่นถ้าเกิด deck มันฮิตอาจจะแพงก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ deck มันยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ปะส่วนพวกนี้ก็น่าจะไม่กี่ตังค์มั้ง ส่วนพวก common ไม่มีหัว rare ใช่ไหมเป็น normal ล้วนเนาะก็ต้องดูว่า มันใครเขาขาดอะไรก็แต่ว่าพวกนี้ไม่น่าจะได้ขายมั้งน่าจะแจกมากกว่านะส่วนใหญ่ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับการเปิดบล็อกนะที่ไม่ได้เปิดมานานครับก็อยากว่านะแต่ว่าหลังจากนี้คิดว่าเดี๋ยวน่าจะไปเจรจากับน้องเขาแล้วบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเอาทุกบล็อกเลยละกันแบบว่าอย่างละบล็อกอย่างละบล็อกมาเปิดเอามาเปิดขำๆในช่องนั่นแหละเปิดเสร็จปุ๊บก็ ค่อยว่ากันเพราะว่าแค่อย่างละบล็อกมันคงไม่หนักหนาเท่าไหร่นะก็เอาเป็นว่าสำหรับการเปิดบล็อกวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ